คุณโชค <laughs> ปวดมาตั้ง2 วันแน่ ได้ยินเสียงลุงเคาะเป้งเดียว ปวดหัวปวดเหตุหายเฉยเลยห้วยอีหลีบ่ มันคือคักแต่ว่า อัศจรรย์มา อัศจรอหันละกรัญยอ อัศจรรย์จริงหนอว่าเสียงของลุง <laughs> โอเคครับไปต่อนะฮะ นี่แหละก็คือสิ่งที่ลุง ค้นพบสิ่งนี้ วันหนึ่งเวลานั้นลุงได้สิ่งหนึ่งขึ้นมานึกซะว่าอะไรก็ไม่รู้หรอกครับ มันงงเหมือนกัน สิ่งที่ได้มาณวันนั้นคือวันที่1 มกราคมปี37มันเหมือนกับ ลุงไปยืนอยู่ปัสสาวะอยู่กลางทุ่งนา มันเหมือนใครสักคนหนึ่งเอาหนังสติ๊กมายิงสีข้างลุงลุงก็ สะดุ้งตื่นเฮ้อย่างเงี้ยตกใจ งงกงกง นึกไปถึงนู่นเบนจามินแฟรงคลินนู่นนะครับเขาค้นพบไฟฟ้าในอากาศเรียกว่าไฟฟ้าสถิตนั่นเองนะครับเอาล่ะสิ่งที่ลุงค้นพบตรงนั้นแล้วก็ตามหาตัวลุงอีก3 ปี นะฮะจากปี37มาถึงปี40 40ก็มาเผยแพร่เผื่อแผ่แบ่งปันผ่านวิทยุ AM 540 ของสถานีวิทยุยานเกราะ AM 540ที่กรุงเทพนะครับเอาล่ะจากนั้นก็เผยแพร่เผื่อแผ่มาถึงทุกวันนี้ส่วนทางท่านมาเจอลุงเพียงกิ้งสองกิ้งคือนาทีสองนาทีได้รับเลยแต่ลุงค้นพบมาแล้วลุงใช้เวลาถามตัวเองอยู่3 ปีเต็มๆแล้วถ่ายทอดถ่ายเทมาถึงขนาดนี้ปี65มันก็เยอะเหมือนกันนะโยมเอ๋ย นะเพราะฉะนั้นมันตกผลึกหมดเรียบร้อยแล้วส่วนทางท่านที่อยู่หน้าจอจะเป็นคุณโชคหรือจะเป็นใครก็ได้ในโลก In the World of Thailand แอด บ้านท่าน ลุงก็บ้านลุงสื่อสารแค่นี้เพียงแค่เสียงดังเป้ง ก็ได้รับสิ่งที่มันคาดไม่ถึงมันถึงเวลาครับท่านที่จะมาเจอกันผ่านจองั้นขอบคุณเทคโนโลยีเขาขอบคุณ TikTok เขาขอบคุณโซเชียลมีเดียที่เขาให้สิ่งเหล่านี้มาแล้วก็ใช้สื่อสารถึงกันและกันท่านอยู่บ้านท่านลุงอยู่บ้านลุงก็ได้รับอานิสงส์โดยทั่วหน้าถามว่าดีไหมกะ <laughs> ไว้มันก็ดียอดเยี่ยมกระเทียมโทนสิโยมปวดหัวไม่กรอกไมเกรนมันหายไปเฉยๆอย่างเงี้ยหาไหนไม่ได้แล้วไม่ต้องกินไม่ต้องทำไม่ต้องฉีด นี่แหละครับมันถึงยุคไม่กินไม่ทาไม่ฉีดแล้วจ้า นี่แหละคือพลังงานบริสุทธิ์ที่มันมีพลานุภาพขนาดนี้ มันบรรจุเข้าไปใน body ของ you เรียบร้อยแล้วใช้ต่อไปให้เกิดประโยชน์เต็มที่นะครับ Thank you very big ที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานเด้อสิบอกให้จบข่าวครับท่าน